อ่ะฮัลโหล <laughs> สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักทุกคนสำหรับวันนี้วันนี้ดิมตื่นเช้ามากเลยนะ ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่เนาะ แล้วก็ plan งานใหม่อ่า plan plan งานไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ตอนเช้าก็มาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะ จากการที่ มันตื่นเช้าไง แล้วมันก็คิด อ่า ทบทวนก็ปรับแผนงานใหม่ แล้วก็เริ่มสตาร์ท ทำงานมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยเนาะ จนว่ามาถึงตอนนี้จริงๆแล้ว ว่าจะไม่ไลฟ์นะ ว่าไอ้ว่าจะไม่มาทำคลิป เพราะว่าดิมเอ่อเข้าไปในช่องของ TikTok เลย เออ ไปเล่นในนั้นแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ดูเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆในนั้นเนาะ เพราะเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนเนาะ ถ้าเราจะเริ่มต้นทำอะไรที่ไหนเนาะ ทีนี้มาคิดดูเอ๊ะเรามีช่อง YouTube ด้วยเนาะ เราก็เลยต้อง มามาทำคลิปด้วย ดิมก็เลยมาไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดแต่ดิมไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะเนาะ เพื่อที่จะเอาเสียงมาโหลดลงในในคลิป เพื่อที่เดี๋ยวดิมก็ไปลงในช่อง YouTube แล้วก็เอาย้อนกลับมาแชร์ให้เพื่อนๆ ก็มาปลุกพลังงานกัน ไหนละกันสำหรับวันนี้ แต่ดิมจะ พูดสั้นๆเนาะ เพราะว่ามันมีภารกิจ <laughs> เดี๋ยวดีมก็มาเล่าให้ฟังนะในทุกช่องทางเนาะ ตอนนี้มี แผนชีวิตใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลย ก็เป็นสอดคล้องกับ ความปรารถนาส่วนตัวนั่นแหละที่ดิมชัดเจนในตัวเองแล้วเนาะ ดิมก็เลือกแล้วว่า เออจุดที่ดิมจะอยู่แบบ อยู่กับลมหายใจตัวเอง อยู่กับความสุข อยู่กับความเป็นตัวจริงแท้ของตัวเองเนี่ยจะอยู่แบบไหนยังไงให้มันมีความสุขเนาะ ไม่ได้ อ่าเป็นเรื่องของภายนอกวัตถุเท่าไหร่หรอก เป็นเรื่องภายในเยอะกว่าเนาะ แต่มันก็ พอภายในเราชัดเจนหรือว่ามันอิ่มมันเต็มมันก็ล้นออกมาทางกายภาพภายนอกให้โลกได้รับรู้เองนะ แต่มันจะออกมาแบบไหนดีไม่ซีเรียสแหละ เพราะว่าภายในดีม โอเคกับตัวเองมากๆแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้ดีมจะให้หัวข้อ ที่ดีมหาเขียนบันทึกให้กับตัวเองเมื่อคืนนี้เนาะ ก็เรื่องของการให้เกียรติตัวเอง อ่ะ การให้เกียรติตัวเอง จงให้เกียรติตัวเอง ก็คือว่า เมื่อเราเรียนรู้มาถึงระดับหนึ่ง เรียนรู้ผู้คน อ่า เรียนรู้ อ่า โลกนะ เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ทั้งทุกข์สุขมาพอสมควรเนี่ย อ่า เราให้โอกาสนะ ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสผู้อื่น ได้เข้ามาเป็นบททดสอบซึ่งกันและกันมากพอสมควรแล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราชัดเจนในตัวเอง พอที่จะรู้แล้วว่า เฮ้ย เราปรารถนาสิ่งใด เราไม่ปรารถนาสิ่งใด อะไรที่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ เราจะต้องกลับมาให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติตัวเองก็คือ ดูแล ดูแลชีวิต ดูแลจิตวิญญาณ ดูแลความจริงแท้แรงสั่นสะเทือนในตัวเอง แล้วเราก็จะเลิกฝืน ถ้าเราเราต้องเรียนรู้มากพอก่อนนะ เรียนรู้จนจนเราสามารถที่จะแยกแยะได้แล้วว่าอะไรควรไม่ควรอะไรใช่ไม่ใช่อะไรที่มัน คู่ควร และเราคู่ควรกับสิ่งใด ให้มันเหมาะสมให้มันพอดิบพอดี เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเราก็จะกลับมาให้เกียรติตัวเองได้เอง การให้เกียรติตัวเองก็คือการตัดสินใจอยู่บนสภาวะ ที่สมบูรณ์แบบเฉพาะของเรา ซึ่งไม่กระทบกระเทือนทั้ง ตัวเราเองและผู้อื่น และที่สำคัญก็คือ อ่าต้องเป็นประโยชน์ ต่อโลกต่อส่วนรวมอย่างยิ่งด้วย นะ ยิ่งเรารู้สึกถึงตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะรู้สึกมีเกียรติ มีความภาคภูมิในตัวเองมากขึ้นเท่านั้นนะ แล้วทันทีที่เราให้เกียรติตัวเองเราจะไม่รู้สึก ทดท้อ เราจะไม่รู้สึกต้อยต่ำไปกว่าใคร เพราะว่ามัน มันมีความพึงพอใจ พึงพอใจ ความพอเพียง ความพอเพียงนี่ไม่ได้วัดกันที่รวยยากดีมีจนอะไรนะ ความพอมันก็คือความ ความพอดิบพอดี ความอบอุ่นบริบูรณ์ อิ่มเอม อยู่ในตัวตนของตัวเอง เราจะรู้สึกถึงตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรา เรารู้จัก รัก รู้จัก เมตตา รู้จักการให้อภัย รู้จัก ดีมมีคำหนึ่งนะที่ดีมเขียนไว้ในบันทึกเมื่อคืนนะ การแพ้ อย่างบริบูรณ์ การพ่ายแพ้อย่างบริบูรณ์ คือ เวลาที่เราอภัยเรารักเราเมตตาเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกถึงความ ยอมอะ ความยอมความศิโรราบนะเราคือเราพ่ายแพ้ยอมพ่ายแพ้ต่อสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องไหนคือยอมรับยอมศิโรราบเนี่ย ด้วยด้วยความรู้สึกจริงแท้ด้วยความรู้สึกจริงๆที่เราไม่ได้แพ้เพราะถูกทำให้แพ้เราแพ้เพราะเรายอม อ่าเรายอม เราจะเป็นผู้แพ้อย่างบริบูรณ์ก็คือแพ้แต่มีความอิ่มเต็มอยู่ข้างในมีความสุขมีความสุนทรีอยู่ข้างใน ละมุนละไม อิ่มเอิบสุนทรีมันบอกไม่ถูกเลยนะตรงเนี้ย คือมันมันยิ่งใหญ่ กว่าคำว่าชนะ อืม การพ่ายแพ้อย่างบริบูรณ์ แล้วตรงเนี้ย พอเมื่อคืนดิมบันทึกเรื่องราวตรงนี้ไป มันก็มีความรู้สึกถึงความสูงส่ง ก็คือไม่ได้ไม่ได้หลงตัวเองนะ แต่มีความพึงพอใจในตัวเองอย่างยิ่งจนรู้สึกว่า มีเกียรติ เออมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แล้วรู้สึกถึงว่า มันมัน อ๋อการให้เกียรติตัวเองมันเป็นเช่นนี้ การให้เกียรติตัวเองคือต้องชนะอย่างบริสุทธิ์ และต้องพ่ายแพ้ได้อย่างบริบูรณ์ นะตรงนี้เดี๋ยวดีมจะมาขยายให้ฟังในบทความหรือว่าในคลิปอื่นๆต่อไปเนาะวันนี้ดีมก็มาปลุกพลังงานเพียงเท่านี้ให้เพื่อนๆลอง ลองนำประโยคหรือคำที่ดีมให้ไปในวันนี้ลองไปตรึกดูนะด้วยสติปัญญาที่ทุกคนได้มีคุรุในตัวเองคุรุในสิ่งที่ได้รับรู้มา จากจากการเรียนรู้ของตัวเองดูนะ การให้เกียรติตัวเองนะจงให้เกียรติตัวเองและจงพ่ายแพ้อย่างบริบูรณ์ นะลองเอาคำพวกนี้ไปตรึกดูแล้วลองย้อนกลับเข้าไปคุยกับตัวเอง ถ้ารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นอิ่มเต็มเหมือนอย่างที่ดีมรู้สึกอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนจะผ่านอุปสรรคปัญหาวิกฤตต่างๆไปได้อย่างง่ายดายมากๆแล้วสามารถพลิกได้รวดเร็วมากเลยเหมือนอย่างที่ดีมกำลังเป็นอยู่เนาะเดี๋ยวก็ คงได้เห็นมันออกมาทางกายภาพของดีมเรื่อยๆนะมันเล็กน้อยสำหรับคนอื่น สำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าคนที่ อ่ามันอยู่คนละสภาวะหรือคนละแรงสั่นสะเทือนกันก็ย่อมไม่เข้าใจเนาะแต่คนที่สั่นสะเทือนอยู่ในระดับของพลังงานเดียวกันดิมเชื่อเลยว่าดิมพูดอย่างเงี้ยทุกคนเก็ตเลยนะอ่ะวันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวดิมมีภารกิจต่อแล้วเดี๋ยวเจอกันในช่อง อ่า YouTube แล้วก็ในช่อง TikTok เนาะเดี๋ยวดิมจะเข้าไป อ่าทำอะไรหลายอย่างเนาะแล้วก็บนหน้า Facebook นี่ก็จะอาจจะ Facebook ส่วนตัวก็อาจจะเบาๆลงหน่อยเนาะสำหรับคอนเทนต์ต่างๆก็จะไปกระจายอยู่ตามเพจหรือว่าตามช่องทางอื่นๆอีกเนาะเดี๋ยวดิมก็แชร์มาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะฮะอ่ะวันนี้ดิมไปก่อนอรุณสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีฮะ